Changhai Channel ครับ สวัสดีครับ ผ่าออกปากแล้วครับ ฝ่ายมาริโอ ฝ่ายโทโน่ครับ ฝนตกทั้งวันกับภาคใต้ครับทั้งวันทั้งคืนครับ เมื่อคืนเขาลักครับ วันนี้ สายสายก็ผ่าออกปากครับ ทีมงานช้างง่ายครับช้างง่าย Channel ไม่มีคำว่าอดยากกับช้างครับ ถ้าเกิดว่าอดยากแล้ว ไม่มีปัญญาเลี้ยงไม่มีปัญญาซื้อ อาหารให้ช้างแล้วไม่มีปัญญาหาตัดให้ช้างแล้วไม่มีตีหลำตีพุกแล้วค่ายครับนะครับไม่ได้จะโอดโอย กวนกลางข้อความเป็นใจให้คนโน้นคนนี้บริจาคกับค่ายอย่างเดียวครับถ้าไม่มีปัญญาอะไรไม่มีปัญญาเลี้ยงแล้วค่ายครับนะครับ สามสิบกว่าตัวครับตอนนี้ค่ายเหลือเหลือยี่สิบกว่าตัวแล้วครับ ยี่สิบกว่าเชือกแล้วครับนะครับ ไม่เคย เดี๋ยวโอดโอยเรียกร้องครวญครางว่าช้างไม่มีหญ้ากินครับนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ถ้าไม่มีปัญญาเลี้ยงก็ก็ซื้อมาทำไมครับนะครับไม่มีปัญญาเลี้ยงก็ขายครับนะครับไม่ใช่ซื้อมาแล้วให้คนโน้นคนนี้ช่วยเลี้ยงช่วยบริจาคครับมันไม่ใช่ครับนะครับ รู้กำลังครับนะครับรู้กำลัง ว่า พอไว้ขนาดไหนครับกำลังของควานคุณภาพของควานคุณภาพของช้าง กำลังพอแบกพอห้ามครับภาระครับนะครับ เลี้ยงไม่ไหวก็ค่ายครับนะครับไม่ต้องไปเที่ยว เออเที่ยวเป้าประกาศว่าตัวเองไม่มีปัญญาซื้อชาไอซื้ออาหารช้างช้างอดอาหารช้างอดยากครับรัวอดยากไม่มีปัญญาเลี้ยงซื้อมาทำไมครับช้างครับซื้อมาเลี้ยงทำไมครับไปซื้อว่าซื้อควายดีกว่าครับนะครับ <laughs> พูดพูดตรงไปนะครับกราบข้อไฟนะครับ <laughs> กราบข้อไฟนะครับถ้าเกิดว่าเต็งใจดำไกลนะครับเพราะว่ามันคือเรื่องจริงครับนะครับ ภาคใต้ครับนะครับช้างที่เขาว่าทรมานดูครับ นะครับ ไม่เคยอดยากไม่เคยอดอาหารครับนะครับ งานทำก็ บอกเลยว่าทำพอให้ช้างออกกำลังกายครับพอได้กินพอได้ใช้ครับนะครับ พอมีปัญหาอะไรนิดอะไรน้อยก็ไม่มีที่ไปก็ลงบนช้างลากไม้ครับแต่ว่าช้างลากไม้ดูครับความอุดมสมบูรณ์ครับนะครับ แล้วก็ไม่เคยโพสต์ว่าช้างอดอาหารช้างไม่มีหญ้ากินนะครับ สงสารช้างไม่มีครับเพราะว่าถึงไม่มีงานทำไม่มีงานการทำเราก็ต้องพาเลี้ยงครับนะครับพาเลี้ยงพากินหญ้าบนป่าบนเขาครับนะครับ นี่พลายโตโน่ครับนะครับมาอยู่ได้ไม่ประมาณเดือนสองเดือนกี่เดือนได้มาอยู่ สองเดือนได้มั้ย ประมาณสองเดือนครับดูครับ ดึงหุ่นจากรังครับนะครับ สูง
เอาคุณจัก
<laughs> นี่ครับตอนมาก็สูงย่อยครับไอ้หุ่นก็บึกกำยำครับแต่ว่าตอนนี้ครับสูงยาวย่อยสี่ตันห้าแล้วครับตอนนี้ปลาไมโลสิบเก้าปีครับ ไปแล้วครับ ไปหาหญ้ากินกันครับ ป่าเลี้ยงครับกลางแดดกลางฝนก็ต้องไปครับนะครับ ไม่ได้เดี๋ยวโอ๊ตโอ้ยกวนกลางว่าจางไม่มีหญ้ากินครับ ถ้าอยู่กับถี ไม่ป่าเดินป่ากินมันก็ไม่มีกินหรอกครับนะครับ ดูครับอิ่มทองแต่ละตัว นี่กล้วยกับรถกระบะครับ เสบียงรถเสบียงของช้างครับ พาเลี้ยงไปหายากินกันครับ เดินกวาดไปข้างถนนไปริมถนนไปเดี๋ยวก็อิ่มครับนะครับ ไม่ใช่มานั่งอดโอ้ยครวญครางว่าจางไม่มีอาหารกินไม่มีหญ้ากินครับนะครับบอกถ้าเกิดว่าไม่มีหญ้ากินไม่มีปัญญาเลี้ยงก็ค่ายครับนะครับค่ายเลยครับนะครับ ไม่ต้องมาเที่ยว เรียกร้องความเห็นใจยังงอมืองอตีน อยู่ครับนะครับคนเลี้ยงช้างเจ้าของช้างควานช้างครับนะครับ โอเคครับ ปล่อยกินหญ้ากินไปเรื่อยครับช้างอ้วนตัวสมบูรณ์ครับนะครับ ช้างหลากไม้ครับภาคใต้ครับ ฝ่ายตัวโน่ก็ ฝึก ทีละนิดทีละน้อยครับเบสิกกับสร้างกล้ามเนื้อครับ สร้างกล้ามเนื้อสร้างโครงสร้างครับนะครับให้โต ให้แข็งแรงนะครับ ช้างอยู่กับตีครับช้างทำงานมันไม่เหมือนกันกับความแข็งแรงความอุดมสมบูรณ์ครับนะครับความแข็งแรงนะครับ โอเคครับ ไปเลี้ยงช้างกันต่อครับพวกเราครับสวัสดีครับ
Changhai Channel.